ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกบ้านทุกหม่องบ่อน โอ้ย เปิดคลิปขึ้นมาครูโคกก็ยิ้มกับหัวโลดครับ <laughs> มีเรื่องที่เว้าให้พี่ให้น้องฟังนะครับ ตามหัวข้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย เข้าสู่หัวข้อเรื่องเลยก็แล้วกันนะครับ ตามจริงมันมีมาดนและละเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าเห็นอาจารย์ครูโคกก็คือช่อง <laughs> อาจารย์เฮฟวี่เพื่อนเราไม่ทิ้งกันนะ เพิ่นออก ทีแรกครูโคกบ่กล้าออกนะครับ ก็ได้รับ <laughs> ช่องทางติดต่อมาคือกัน ครูโคกก็ได้แต่หัวอยู่นะครับ ผู้เดียวนะครับ บ่กล้าเปิดเผย ก็ว่าเจ้าของมีครูนำหน้านี่ล่ะนะ <laughs> เห็นอาจารย์เฮฟเพิ่นออกมาเผยแผ่นะครับ เพิ่นออกมาเพิ่นกล้าเว้านะครับ ครูโคกก็เลยสิตามรอยเพิ่นซะก่อนดอกครับ ในกรณีหัวข้อเรื่องมื้อนี้ครับ <laughs> พี่น้องผม สาวลาวบ่มีแต่เปิดใจ บ่มีแต่ขายใจ มีขายหอยนำครับพี่น้องผม <laughs> โอ้ย ก็ยังว่านะครับ เฮ็ดให้หนุ่มใหญ่ฝั่งไทยน้ำลายย้อยล่ะครับบาดนี้ <laughs> ขอเฟซ ขอช่องทางติดต่อกันสนั่นนะครับ เพราะว่าสาวลาวบ่มีแต่แค่เปิดใจนะครับ มีขายหอยนำครับพี่น้องผม <laughs> ท่านว่า โอ้ย เอา ก่อนจะเว้าเรื่องนี้นะครับ ครูโคกขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานก่อนก็แล้วกันเนาะ คั่นเวลากับพี่กับน้องสักครู่หนึ่ง <laughs> วันที่ 1 มีนาคมของทุกปีนะครับ เป็นวันก่อตั้งนะครับ เป็นวันที่ได้ก่อตั้งจังหวัดยโสธรนะ ขึ้นมาจังหวัดที่ครูโคกพักพาอาศัยอยู่นี่แหละครับ บ้านเกิดเมืองนอน <laughs> นะครับ เป็นวันสถาปนาจังหวัดขึ้นมาจากอำเภอเมือง จากอำเภอยโสธรนะครับ มาเป็น แต่กี้อยู่สังกัดจังหวัดอุบลราชธานี แยกออกมาเป็นจังหวัดยโสธรนะครับ ก็หลายสิบปีผ่านมาแล้วล่ะครับพี่น้องผม มาครบรอบวันที่ 1 มีนาคม เพิ่นได้จัดงานวันสถาปนาและกาชาดจังหวัดยโสธรขึ้นนะครับ ในวันที่ 1 มีนาคมของทุกปีนะครับ จัด 9 มื้อ 9 คืนครับพี่น้องผม ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ไปอุดหนุนสภากาชาดไทยแหน่เด้อครับเด้อ ไปสอยสลากเซียมซี ไปสอยสลากมัจฉากาชาดนะครับ นี่แหละ ตามนี่แหละครับ มื้อเปิดงานนะครับ มีพิธีรำบวงสรวงนะครับ มันเคยมีมาปี ครูโคกจำปีบ่ได้ครับ ปีนั้นในวันที่ 1 นี่แหละครับ วันสถาปนากาชาด สถาปนาและกาชาดจังหวัดยโสธรนะครับ มีเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้น ชาวยโสธรคือสิบ่ลืมเนาะนะครับ ในปีนั้นนั่นเองนะครับ เกิดพายุฤดูร้อนพัดมาอย่างรุนแรง ธงทิวบกที่ติดตั้งไว้หักระเนระนาดนะครับ ร้านค้าที่จัดอยู่ในงาน โอ้โห พังยับเยินนะครับ เสียหายไปมากมายนะครับ รุ่งเช้าขึ้นมาหยังเกิดขึ้นรู้จักบ่ครับพี่น้องผม ตอนรุ่งเช้า ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรถูกลอบฆ่านะครับ เสียชีวิตครับ ผลสุดท้ายก็จับได้ครับพี่น้องผม จับได้ก็เดี๋ยวนี้เพิ่นก็พ้นโทษแล้วล่ะ ผู้ถูกจับก็ได้นะครับ เพราะว่ามันหลายสิบปีแล้วนะครับ ปรากฏว่าจับได้แล้วนี่ มีหลักฐานชัดเจนรัดกุม เอาผู้ต้องหานี่แหละครับ ขึ้นศาล ศาลตัดสินทั้งศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ ศาลฎีกา ตัดสินประหารชีวิตนะครับ เพราะว่าเป็นพ่อเมือง บังอาจไปฆ่าพ่อเมือง โอ้ย พี่น้องผม ขอโทษขออภัยนะครับ อุจจาระหลุดเลยครับ ในขณะที่ศาลตัดสินว่าประหารชีวิตนะครับ ก็เอาไปรอการประหารชีวิตนะ อยู่มาสักครู่หนึ่งก็มีการพระราชทานอภัยโทษนะครับ จากโทษประหารชีวิตเหลือจำคุกตลอดชีวิต จากนั้นก็ได้รับอภัยโทษอีกเหลือจำคุก 50 ปีนะ ก็ลดลงมาตามที่ครูโคกเคยเสนอข่าวนี่คือกฎหมายไทยครับพี่น้องผมนะ นั่นแหละคือต่อมาเพิ่นก็เลยจัดพิธีบวงสรวงนะครับ บวงสรวงมื้อก่อตั้งจังหวัดขึ้นนะครับ แล้วก็วันสถาปนากาชาดยโสธรนะครับ นี่ครับวันที่ 1 เนี่ยมีขบวนฟ้อนจากทุกอำเภอครับ ไปร่วมโตกันรำบวงสรวงต่อหน้าอนุสาวรีย์พระพิชัยราชขัตติยวงศานะครับ คือผู้ที่มาก่อตั้งจังหวัดยโสธรคนแรกนะครับ เป็นบุคคลแรกคนสำคัญต่อหน้า ต่อพระบรมอนุสาวรีย์เพิ่นนะครับ พี่น้องผม นี่คือความเป็นมา พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลก็ไปเที่ยวกันเด้อครับเด้อ มีสินค้าออกร้านหลายอันหลายแนว มีการแสดงทุกค่ำคืนนะครับ เจ้าหน้าที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองยโสธร และก็เจ้าหน้าที่ทางจังหวัดยโสธรทุกหน่วยงานทุกอำเภอไปร่วมกันบริการพี่น้องอยู่ตรงนั้น ความปลอดภัย 100% ครับพี่น้องผมนะครับ ก็ให้พี่น้องไปเที่ยวกันแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นซอยฝ่ายประชาสัมพันธ์ของจังหวัดยโสธรฝากมาครับพี่น้องผม อ้าว มาเข้าสู่หัวข้อเรื่อง <laughs> อ้าว มีสาระเลยดิ <laughs> บาดอันนี้ก็สาระคือกันครับ เตือนหนุ่มใหญ่ฝั่งไทยครับ ถ้าพี่น้องได้รับเฟซบุ๊กผู้ใดก็ตามที่โชว์ขึ้นมา ดีดขึ้นมาถึงหน้าจอ พี่น้องรับเป็นเพื่อน แอดปั๊บไปนะครับ แล้วก็สิมาทันทีนะ สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่ ว่าซั่นเด้ ถ้าเฮาติดต่อไปก็ โอ้ รูปโปรไฟล์งามเป็นตาฮักคือหยังนี่เด้ครับ ติดต่อคุยกันไปคุยกันมา ส่วนใหญ่นะครับ นี่คือประสบการณ์ล้วนๆที่ครูโคกเคยพ้อมาแล้ว แต่ว่าบ่เคยเปิดเผย มื้อนี้ขอเปิดเผยครับ อ้างว่าอยู่แขวงสะหวันนะเขต แต่ครูโคกฟังสำเนียงการเว้าคอหากันนี่แหละครับ คอแต่ว่าเขาบ่ให้เห็นหน้าคักแม่นะครับ ให้เห็นแต่หน้าคนบ่เห็น แต่ว่าเห็นอยู่เฮือนอยู่ซานน่ะนะ อยู่ภูมิทัศน์โดยทั่วไปนะครับ แต่การได้ยินเสียงเว้า เว้าออกมานะฮะ <laughs> ออดอ้อนดีดีครับ นี่น้องทุกข์น้องยาก เบิ่งถ่ายเบิ่งเฮือนเบิ่งซานอย่างดีเด้ครับพี่น้องผมนะ เดี๋ยวนี้พ่อก็ป่วย ไปยืมเขาเขามากินนะครับ บ่มีเงินจะไปซื้อ ขอแน่นะ อ้ายอยากเบิ่งหยังน้องให้เบิ่งเบิดว่าซั่น โอ้ย ครูโคกตายแล้วบาดนี้ เห็นตั้งแต่วัยรุ่นเขาบอกนะครับนะ พวกไอ้ลูกศิษย์ลูกหาเขามาแย่นะครับ ก็ว่าเป็นผู้สูงอายุเนาะนะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็บ่ได้ไปต่อแย่เขา มีแต่ด่าเขา ผลสุดท้ายมาเจอกับเจ้าของเอง เป็นจังซั่นครับ อีหลีพี่น้องผม ถ่ายรูปวิดีโอคอลสดมาให้เบิ่งเลยเด้อครับนะ ครูโคกก็บอกว่าบ่เอา บ่เอา บ่เอานะ <laughs> จากนั้นครูโคกก็บล็อกเลยครับนะ บล็อก บ่แม่นว่าเว้าเข้าข้างเจ้าของว่าเจ้าของดี บ่เห็นอีหลีครับ แล้วก็บ่ได้ติดต่อนะ แล้วก็มีอีกสองสามสายครับที่มาในลักษณะเดียวกัน ครูโคกก็บอกว่าบ่เอา ถ้าไปคบกันแบบนี้บ่เอานะ แล้วก็ถามพร้อมเด้อ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องผม ถามว่าคอ ตัวคอละใส่จุดครับ ใหญ่ปะ ใหญ่หรือเปล่านะครับ <laughs> ครูโคกก็บอกว่า โอ้ย นิดเดียวว่าซั่น น้อยๆนึงนิดเดียว <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็ยังว่า เอา มานี่มาเจออาจารย์เฮบผมครับ อาจารย์เฮบช่อง <laughs> เพื่อนเราไม่ทิ้งกัน นี่คือในเบื้องนี่แหละครับ พี่น้องผม นี่แหละ ฉันก็มาแบบเดียวกับครูโคกเลยนะครับ <laughs> นะ เพิ่นได้เปิดเผยแล้ว ครูโคกก็เปิดเผยตลอด มานี่ ในช่องของอาจารย์เฮบมีเอฟซี <laughs> ขอที่อยู่ ขอช่องทางติดต่อไปหลายครับ ติดต่อไปหลายนั่น ติดต่อกับผู้นี้แหละ อยากไปเบิ่งเขาเด้ เดี๋ยวนี้ ผู้บ่าวใหญ่ฝั่งไทยก็ได้ อยากไปเบิ่งเขา เบิ่งแล้วมันบ่เบิ่งซื่อๆเด้ครับ ปานเมียงูก็ยังว่า เอาสมัยงานวัดสมัยตะกี้นะครับ ผู้ใดที่เข้าไปก็ต้อง <laughs> จะซื้อบัตรนะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปจกก็ได้ บายก็ดีนะครับ แต่ว่าเสียเงิน <laughs> ผู้ใดมีเงินหลาย อยากเบิ่งใกล้ๆ อยากจับอยากบาย เอาเงินไปสอดลงในหน้าอกเขาจังซี่นะ นี่แหละครับ ลักษณะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นทั้งโซเชียลนะครับ บ่แม่นครูโคกลามกจกกระเปดเด้ครับ เตือนหนุ่มใหญ่ฟังได้ แต่เพิ่นกำลังไหลกันเข้าไปหลายคนแล้วล่ะนะ เข้าไป <laughs> พี่น้อง โอ้ย เฮ้ย ก็จังว่าเอา โอ้ย อยากอาย นะครับ <laughs> อาจารย์เฮฟว่า <laughs> ผมก็บ่เบิ่งดอกครับ ว่าซั่น อาจารย์เฮฟว่า แต่ว่าเว้าไปเว้ามาว่าหอยก็บ่งามปานใดดอกว่า อ้าว บ่เบิ่งก็สิจักว่าหอยบ่งามปานใดดอก อาจารย์เฮฟก็ <laughs> เว้าแล้วมันยังมาเปิดเผยอยู่ โอ้ย อาจารย์เอ้ย บ่ไหว บ่ไหว อาจารย์หลงสนเจ้าของ <laughs> แสดงว่าเห็นเลยเด้นี่ <laughs> ตอนว่าพี่น้องผม เอ้า ผู้เฒ่าไทย ผู้บ่าวใหญ่นะครับ มีความสุข อยากเบิ่งก็เบิ่งครับ แต่ว่าเสียเงินเด้อ <laughs> เขาให้โอนนะครับ แบบนี้ก็มีครับ <laughs> นอกจากที่เปิดใจแล้วยังเปิดหอยอีกอยู่ครับ ถามว่าประเทศไทยมีอยู่ มีอยู่ครับ แต่มันเป็นกลุ่มของเขานะ เป็นกลุ่มลับ ไผที่เข้าในกลุ่มนะครับ ไผที่อยาก <laughs> ได้ภาพดีๆ เด็ดๆ ผู้ใดอยาก เขาเอิ้นว่าเซ็กไลน์นะครับ พี่น้องผม ผู้ใดอยาก คือหมายความว่า ผู้หญิงอยู่หม่องหนึ่ง ผู้ชายอยู่หม่องหนึ่ง สามารถมีปฏิสัมพันธ์แล้วทำให้มีความสุขได้น่ะนะครับ พี่น้องผม นั่นแหละ มันสามารถเฮ็ดได้ทุกมื้อ มันเป็นโลกออนไลน์ อันนี้อย่าตัดครูโคกนะครับ จะโดนแดงนะครับ อันนี้มาให้ความรู้นะครับ ว่าทุกมื้อนี่มันเป็นแนวนี้ มันมีแล้วนะ ผู้เฒ่าฟังได้ ต่อไปนี้ก็คือสิสาวลาวเปิดใจคือสิน้อยลงละบาด เพราะมันมีสาวลาวเปิดหอยนำนะครับ <laughs> เขาก็สิหลั่งไปหาช่องเปิดหอยได้บาดนี้ แต่ว่าช่องยูทูบบ่มีครับ มันสิเป็นช่องทางติดต่อเฉพาะเขาส่วนตัวเป็นเฟซบุ๊กครับ นะ หรือผู้ใดอยากได้ไลน์ ก็ไปหาเขา มีไลน์ให้ติดต่อพร้อมครับ และก็สามารถคอลหากันได้คือกัน ทั้งเฟซทั้งไลน์นะครับผมนะ นี่แหละ ฝากไปถึงลุงใหญ่เลยเด้อครับ คันบ่มีที่อยู่ก็ให้ลุงใหญ่ <laughs> ลุงใหญ่ไปขอช่องทางติดต่อกับอาจารย์เฮฟวี่เด้อครับ ถ้าอยากเบิ่งนำเขา <laughs> ลุงใหญ่ก็ไปขอ <laughs> เบิ่งนำเขา <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องผม มันบ่เป็นตาเบิ่งเด้ครับ กำลังสิเบิ่งอยู่ดีๆ ผู้มีลูกมีเมีย เมียย่างมาพ้อ แม่นเจ้าเฮ็ดหยังบัดนี้ว่านะครับ บางเทื่อก็แลกเจ้าของกับเขาพร้อมเด้ <laughs> เขาก็อยากเบิ่งของเฮานำคือกันนะ บัดหาป้าใหญ่ <laughs> เจ้าเฮ็ดหยังบัดนี้วะ <laughs> โอ้ย นะครับ อายลูกอายเต้าอย่าไปเบิ่งเถาะ <laughs> พี่น้องผมเอ้ย นี่มันมีแนวนี้นะ บ่ได้เว้าเล่นเด้ครับ เว้าอีหลีนะครับ ผู้กองโดนมาแล้วแต่บ่กล้าออกสื่อนะ บ่กล้าเตือน บาดนี้กล้าแล้ว เพราะว่าอาจารย์เฮียเพิ่นนำร่องนะ ครูก็เลยมาเว้าสู่กันฟังว่าถืกบ่ถืกครับพี่น้องผมนะ นะ ถูกต้องนะครับ ว่าโดนไม่โดน พวกยูทูบ <laughs> ช่องไทยนี่มักสิโดนอยู่หรอกครับนะ แต่เพิ่นบ่ออกมาเปิดเผยให้มาเตือนนะครับ สำหรับเอฟซีครูโคกก็ <laughs> อยากเบิ่งนำเขาก็ไปขอนำอาจารย์เฮฟเด้อ อย่ามาขอนำผมครับ เพราะว่าผมบล็อกผมลบเบิดล่ะนะครับ มันบ่มีนะครับ เดี๋ยวมันสิเป็นช่องลามกอนาจารไป เดี๋ยวมันสิถืกผิดกฎหมายทางโลกโซเชียล ดึงดูดคนไป อย่าลืมว่ามีสาวไทยคือกันครับ โดยเฉพาะอยู่แหลมฉบัง ระยองนะครับ รายนี้อยู่โรงงานนะครับ หลังจากออกการออกงานแล้วไปยืนอยู่เสาหลักกิโลนะครับ ก็เปลื้องเสื้อผ้า เปลื้องเสื้อผ้าแล้วก็ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปก็ลงในโลกออนไลน์ คนก็เข้าไปเบิ่งหลายครับ มันบ่เบิ่งตั้งแต่คนธรรมดาครับ ตำรวจก็เบิ่งคือกัน เมื่อตำรวจก็นำย่องเอาก็ถูกจับซะแล้วครับนะ ข้อหาอนาจารนั่นแหละครับ ในต่อสาธารณะ แล้วก็ผิด พ.ร.บ. คอมพิวเตอร์พร้อมนะ การนำเข้าระบบอินเทอร์เน็ต หรือระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งสร้างความ เขาเอิ้นว่าหยังก็ ศีลธรรมนะครับ ขัดต่อศีลธรรมอันดีงามของผู้คนนะครับ มีโทษครับพี่น้องผม <laughs> แต่ว่าถ้าผู้ใดเข้าไปเบิ่งก็คืออาจารย์เฮฟวี่เพิ่นเตือนครับ ถ้าผู้ใดที่วิดีโอคอลกับเพิ่นน่ะ เพิ่นก็สิแลกกันเด้ ข้อยเปิดหอย เจ้าก็ต้องเปิดไม้จิ้มฟันเจ้าให้ข้อยเบิ่งนำว่าซั่นนะ <laughs> ต่างคนต่างเปิด เปิดแล้วอย่ามันเห็นหน้าเจ้าของเด้ครับ เห็นหน้าเจ้าของแล้วเสร็จเขาเด้ครับ อย่าไปเว้าหยังเด้อครับ เบิ่งเงียบๆไปละ ถ้าไปเว้าเขาสิอัดเสียง ถ้าไปเว้าเขาก็สิ ถ้าถ่ายรูปเห็นใบหน้านำ ตอนคอนั่น จังเลยครับ เขาก๊อปตัวนั้น เขาบันทึกไว้แล้ว บาดเขาไปแบล็กเมลซั่นเด้ บาดแบล็กเมล แบล็กเมลนั่นแหละ บ้านเฮาเอิ้นแบล็กเมล ก็คือเอาไปลงสิประจานจังซี้นะ ถ้าเจ้าบ่ต้องการให้ข้อยประจาน เจ้าต้องจ่ายเท่านั้นเท่านี้จังซี้นะ เรื่องมันยาวครับพี่น้องผมนะ ฝากเตือนกันไว้นะครับ อย่าสิชะล่าใจเอาใบหน้าหล่อเหลาของผู้บ่าวใหญ่ฝั่งไทยไปแลกกับหอยเขาเด้ครับ <laughs> นั่นว่า โอ้ มีหลายเรื่องอยู่ครับ แต่ว่ามันสิยาวเกินไปนะ เพราะว่าพี่พ่อน้องส่ำนี้มีเรื่องฝากเรื่องต้อนเรื่องประชาสัมพันธ์ส่ำนี้แหละครับพี่น้องผม จังใดก็ให้ระมัดระวังสุขภาพเนี่ย อากาศมันร้อนแฮงแล้ว สิคิดฮอดพี่น้องทุกหม่องบ่อนนะครับพี่น้องผม อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แกบกินนัว อย่าสิมัวแต่เบิ่ง <laughs> ผู้สาวลาวขายหอยหลายล่ะครับ ร่างกายสุขภาพมันเสื่อมเลย <laughs> สนุกว่า อ้าว สุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลคือเก่าครับพี่น้องผม สวัสดีครับ